สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่วง 6 โมงเช้าที่อังกฤษจ้ะ เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือขี้เหล็กตากแห้งนะคะ ขี้เหล็กที่จอยซื้อมา แล้วก็ของน้องออมสินที่ส่งมาให้จอยนานแล้วเพื่อนๆ จอยจะแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นวันนี้ จอยก็จะมาต้มจ้ะ เอาน้ำขมเขาออกเพื่อนๆ อยู่ต่างแดนก็ทำอย่างนี้แหละจ้ะนะ จะเอาแบบสดๆเลยมันก็ไม่มีอะจ้ะนะ ปลูกไม่ได้เมืองหนาวเพื่อนๆ แล้วก็กลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาเก็บขี้เหล็กมา แล้วก็มาทำ มาลวกน้ำตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำกลับมาอังกฤษได้จ้ะ จอยก็จะแกงประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะพองตัวขึ้นอะทุกคน เพราะเพื่อนๆเห็นตอนเนี้ย มันดูไม่เยอะ แต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะพองตัวจ้ะ ต้มจ้ะ ต้มจนกว่าที่ว่าเพื่อนๆจะแบบว่ารู้ว่ามัน เขาเรียกอะไรนะ มันคายความขมอะ ชอบความขมของเขาอยู่ แต่มันจะให้ขมมากอะจ้ะ ขมแบบกำลังพอดีอย่างเงี้ย นี่จ้ะ ขี้เหล็กตากแห้งนำมาแกงจ้ะ จอยจะแกงใส่กะทินะคะวันนี้
แกงใส่กะทิใส่หมูสามชั้นจ้ะทุกคน จอยใส่เกลือลงไปด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะได้ไอ้นี่จ้ะ เกลือจะได้ไปเอาความขมเขาออกด้วยจ้ะ คือบางทีมันขมมากอะ ลูกสาวจอยเขาก็จะกินกับจอยไม่ได้ นึกภาพออกไหม ถ้ากินคนเดียวก็โอ้โหทรมานเหมือนกัน ถ้าเอาขมแบบว่ามันขมมันก็ขมปี๋เลยนะ แล้วก็เอาที่ว่ารสชาติที่แบบว่าขมแบบที่เรากินได้อะจ้ะทุกคน จอยรู้อยู่จ้ะสรรพคุณความขมอะมันดี มันเป็นแบบยาระบายอะไรประมาณเนี้ย แต่มันขมมากมันก็หมดอรรถรสในการกินจ้ะทุกคนเนาะ นั่นแหละจ้ะ จอยก็เนี่ยว่าจะสับไอ้เนี่ยมันซื้อไอ้นี่มาเพื่อนๆ หมูสามชั้นมา เขาเอากระดูกติดมาให้จอยด้วยเพื่อนๆ จอยจะสับดังๆ จอยก็ไม่กล้าสับ เพราะว่าสามีจอยกับลูกเขายังนอนอยู่เพื่อนๆ ช่วงนี้มันก็ช่วง 6 โมงกว่าๆจ้ะ 6 โมงเช้าอะจ้ะทุกคน จอยก็กลัวเขาตื่น จอยก็เลยแบบจะเอาชิ้นใหญ่ๆก็ช่างมันเถอะ ค่อยแทะเอาเนาะทุกคนเนาะ จอยเป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กมาตั้งแต่เด็กจ้ะ แม่ชอบเก็บขี้เหล็กมาแกงให้เรากินเนาะ สมัยก่อนนี่จะแกงใส่ไอ้พวกปลาแห้งอะจ้ะทุกคน เพราะว่าพวกเนื้อพวกอะไรมันแพงเนาะ ก็จะใส่ปลาแห้งก็เลิศหรูแล้วจ้ะทุกคน และช่วงที่หน้าหนาวเนาะ แม่ก็จะให้ไปเก็บไอ้ดอกขี้เหล็กอะจ้ะทุกคน ดอกตูมๆเขานะ อู้ย แกงแล้วอร่อยมากๆเลยทุกคน คิดถึงสมัยเด็ก พูดมาก็คิดถึงสมัยเด็กจ้ะทุกคน คิดถึงอาหารที่แม่ทำเนาะ อาหารที่แม่ทำอร่อยทุกเมนูเนาะ ย้อนอดีตกลับไปได้นี่จะเรียนทำอาหารกับแม่เพื่อนๆ แต่ตอนนั้นมันก็คิดไม่ได้ไงเนาะ วัยเด็กมันคิดไม่ได้หรอกเพื่อนๆ พอมาคิดได้ก็ตอนที่เราอายุเยอะแล้วจ้ะ มีลูกมีเต้าแล้วจ้ะทุกคน ส่วนใหญ่อาหารที่จอยทำ จอยก็ทำตามสไตล์จอยนะทุกคนนะ คือจอยถนัดแบบไหนจอยก็ทำแบบนั้นแหละจ้ะทุกคน จอยใส่พริกไม่เยอะนะเพื่อนๆพริกมันเหลือน้อยแล้วเขาไม่เอาพริกแกงยี่ห้อนี้มาขายละ จอยถามน้องที่ร้านไทยอะจะบอกว่าไอ้พริกแกงยี่ห้อนี้เขาเอาเข้ามาขายอีกยังน้องเขาบอกว่าเขาเลิกทำขายแล้ว ไอ้พริกแกงยี่ห้ออร่อยอร่อยอะโอ้เพื่อนๆเอ้ยเสียดายจ้ะถ้ารู้อย่างนี้จะซื้อเก็บตุนเอาไว้อะจ้ะทุกคน จอยก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนแกงกะทิใส่น้ำปลาร้านู่นเด้ ส่วนใหญ่ทางภาคที่จอยอยู่จ้ะแถบที่จอยอยู่อะเขาจะใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะถ้าแกงขี้เหล็กเนาะ มันอร่อยมันเพื่อนมันนัวมันหอมมันตุตุดีอะจ้ะทุกคนมันไม่ได้เน่าหรอก <laughs> สามีจอยก็ถามว่าเธอทำอะไรวันนี้อย่างเงี้ยฉันทำไอ้แกงขี้เหล็ก ไอ้คำว่าขี้เขารู้จักเพื่อนเขาบอกขี้เหล็กแปลว่าอะไรทำไมมันเหมือนในขี้งัวจังอะขี้งัวบ้านฉันเป็นอย่างนี้แหละมันเหมือนหญ้าเพื่อนๆเหมือนงัวกินหญ้าแล้วขี้ออกมาเป็นอย่างเงี้ยพี่แอนดี้เขาเลยคิดว่ามันเหมือนขี้งัวเพื่อนๆโอ้เที่ยวเปรียบเทียบอาหารเมียซะแบบเสียหายหมดเลยทุกคนเอ้ยแล้วจอยก็ถามเขาว่าเธอจะกินกับฉันไหมล่ะเขาก็บอกฉันไม่กินมันเป็นขี้งัวฉันไม่กินโอ้เปรียบเทียบเอาซะอาหารจอยแบบว่าไม่อยากจะกินเพื่อนๆเขาคิดได้ยังไงอะเนาะ เขาบอกว่าฉันไปวิ่งอะฉันไปวิ่งตามฟาร์มฉันก็เห็นขี้งัวมันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ตายเพื่อนๆ
จะออกไปข้างนอกแล้วเหรอแอนดี้ไปไหนนะ
I'm going to go get some eggs from the egg man.
And after that?
Supermarket, get some beef, do slow cooked beef and onion.
อืม
Go to work, come home, go for a run.
อืม busy อะ ยุ่งวุ่นวาย
Give you a chup. Pardon?
What is give me what?
A chup.
จุ๊บโอ้โห
Oh, it's a bit rubbish.
Give me Give me the จุ๊บเสียงบอกว่าเสียงแหบเพื่อนๆ Give me the จุ๊บ ตายตาย มีการจุ๊บด้วย เกิดอาการคึกอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ Give me the จุ๊บได้ยินป่ะจอยก็งงอะเพื่อนๆขนาดจอยเป็นเมียจอยยังไม่แบบไม่ค่อยเข้าใจสามีจอยพูดเลยฮะ Give me the จุ๊บ แอนดี้เอ้ย หวานนี่แกหวานนอกสื่ออีกอะ Give me the จุ๊บ เนี่ย เนาะเจอนางพญามารร้ายเนาะนางพญาผมขาวด้วย ประมาณร้ายด้วยเนาะตาขวางใส่พักหนึ่งครับ ช่วงเนี้ยไม่ค่อย พูดถึงเรื่อง แจ็คกะแลนเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> นางแจ็คกะแลนนะนางไม่พูดถึงเลย นะไม่กล้าพูดถึงเอ้ยไม่กล้าเอ่ยชื่อครับ กลัวไง ไม่ได้ด่าเขานะแต่ว่าจอยจะเป็นคนที่แบบถ้าว่า ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยจอยจะเป็นคนที่มองหน้ามองแล้วก็เหมือนกับ คือต้องมาเล่าเรื่องเขาให้ฉันฟังทำไมอะไรประมาณเนี้ยนางไม่เล่า นะเรื่องจักรแลนน่ะสาวจักรแลนน่ะ ผมทองอ่ะ จะไม่ค่อยเล่าจอยหรอกตอนเนี้ยไปละไปซื้อไข่ละเพราะว่าไอ้คนมาขายไข่เพื่อนๆนะ เขาจะแบบว่ารีบมาแล้วรีบกลับมาจอดได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงขับรถกลับเลยอย่างเงี้ย <laughs> ต้องรีบไปซื้อไข่ นะจ๊ะทุกคน
ซื้อไข่มาสองแพ็คเลยโห เกือบดูนี่ไงอาหารเขาจะทำให้จอยเนี่ยวันนี้
Yeah, right, deal on beef.
อืม
If you've got your neck to... Huh?
เตรียมตัวจ้ะจอยจะไปหาหมอตาจ้ะทุกคนนะ หมอตาจอยมีตุ่มขาวๆอยู่ตรงตาขาวเนี่ยจ้ะตุ่มมันระเคืองเฉยๆเพื่อนๆมันไม่คันไม่อะไรมันระเคืองมันเหมือนปกติไม่ปกติอะจ้ะนะถ้าปกติก็คงจะไม่ไปหาหมอตาเนาะอันนี้มันมีตุ่มขาวๆขึ้นมากลัวมันจะเป็นอย่างอื่นก็เลยแบบว่าจะไปให้เขาตรวจเพราะว่าไปหาหมอธรรมดาหมอเขาไม่รู้เรื่องเขาบอก เขาไม่มีไอ้เครื่องมือครบเหมือนหมอตาไงทุกคนนั่นแหละ พี่แอนดี้ก็ จะทำอาหารนี่ตั้งเต็มอยู่เนี่ยเพื่อนๆเอ้ยขี้เหล็กจอยก็เนี่ย หน้าตาน่ากินไหมทุกคน นี่แหละ ทำเยอะๆก็เก็บไว้ในช่องแช่แข็งนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจอยจะกินไม่หมดแล้วจอยจะเททิ้งนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวจ้ะจอยทำอาหารทีละเยอะๆจอยอยู่ต่างแดนจอยรู้วิธีการเก็บรักษาจ้ะทุกคนนะจ้ะจอยจะรู้วิธีการเก็บถนอมอาหารของจอยกินของจอยตลอดอะจ้ะไม่ทิ้งไม่อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะนะเก็บเอาไว้กินเอง ซื้อเขาก็แพงจ้ะขี้เหล็กไม่ได้มาฟรีๆนะทุกคนนะก็ต้องซื้อเขาเหมือนกัน เราก็ต้องซื้อขี้ลงขี้เหล็กนี่ก็ต้องซื้อเขาจะไม่ได้ว่าเราจะไปเก็บได้แถวก็มันไม่เก็บไม่ได้หรอกมันไม่มีหรอกที่เนี่ยมีก็เห็นเขาปลูกอยู่นะที่คนอังกฤษแต่ว่าต้นมันก็เล็กๆอ่ะมันไม่ต้นใหญ่อ่ะเพื่อนๆเห็นก็ปลูกอยู่จอยไม่ปลูกจ้ะ จอยไม่ปลูก จอยจะ ไอ้นี่ จะซื้อเท่าที่เราซื้อได้นี่แหละ เราจะเอาไข่ใส่ในนี้อันไหนที่ว่าไข่เก่าก็จะเอาไว้ข้างบนนะจ๊ะทุกคน เพื่อนที่ไปออกไปซื้อไข่ซื้อเนื้อนี่เขาจะอบเนื้ออย่างที่เขาบอกนั่นแหละ จอยก็ทำนี้เสร็จจอยก็จะเดินออกนอกบ้านนะจ๊ะทุกคน นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวหรอกจะเห็นจอยทำอาหารเยอะๆเพื่อนๆกลัวแบบน้องจอยจะกินหมดเหรออะไรเงี้ยจอยไม่ได้กินวันเดียวไงทุกคน จอยทำทีนึงจอยก็ไว้ทำทีนึงจอยก็ทำไว้กินหลายๆครั้งนะจ๊ะ เพราะว่าหนึ่งที่ทำเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหม พริกแกงมันไม่ใช่ว่าจะมีแบบที่จอยใช้ตลอดไงก็อย่างที่จอยบอกว่าพริกแกงเนี่ยยี่ห้อที่จอยกินเนี่ยเขาก็เลิกผลิตขายแล้วจ้ะทุกคน นะจะตำเองจอยก็ขี้เกียจจ้ะ จอยขี้เกียจเอาพูดง่ายๆเถอะเอาแบบที่แบบว่าไม่มานั่งปั้น หน้า <laughs> ขี้เกียจทำขี้เกียจตำ <coughs> ถ้าตำก็ต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้ยเครื่องเทศเยอะแยะมากมายเพื่อนๆนะ ที่จะต้องมาใช้ไม่ต้องไปซื้อ ซื้อเขาก็สะดวกดีแล้วจ้ะ พอทำที่เยอะๆจอยก็เก็บใส่ในช่องแช่แข็งถุงไข่ถุงมันอย่างเงี้ยเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวหรือเอาไว้กินยามที่เราอยากจะกินอ่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหน้าหนาวช่วงไหนก็ได้ที่เราอยากกินอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน จอยไม่มาทิ้งหรอกแต่อาหารไทยอย่างเงี้ย นะมันแพง ทำทีนึงจอยก็หมดเงินไปเยอะนะลงทุนหมดเงินไปเยอะ
ไม่ใช่จอยไม่ได้แบบว่าทำโดยที่ไม่ลงทุนเพื่อนๆหมูก็ต้องซื้อขี้เหล็กก็ต้องซื้อพริกแกงกระทงกะทิทุกอย่างในหม้อซื้อหมด เป็นเงินเป็นทองหมดจะไปทิ้งได้ยังไงไม่ต้องกลัวที่ว่าจะไม่หมดจะกินไม่หมดจะกินหมดแต่อาจจะไม่ใช่วันเดียวไง กินหมดของจอยนี่หมายถึงว่า กินได้หลายๆครั้งนะจ๊ะทุกคน นะคะ นี่ จ้ะทุกคน คุณสามีก็จะอบเนื้อเขาจะอบทั้งก้อนอย่างนี้เลยนะคะล้างใส่นั่นใส่ในหม้อ เขาก็จะทำนู่นทำนี่ของเขานั่นแหละแต่เขาก็ทำอาหารกิน นะทำอาหารให้เมียกินอยู่นะทำให้กินบ่อยแหละ แต่ถ้าจอยมีอาหารไทยอย่างเงี้ยจอยก็จะเลือกอาหารไทยมากกว่าอาหารอังกฤษไง นะเรามีทางเลือกกับเพื่อนๆนะ เมนูของจอยก็แกงขี้เหล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แอนดี้ก็ทำอาหารของเขาก่อนที่เขาจะออกไปธุระจอยก็จะออกไปธุระจะเอาเสื้อ ที่ว่าจอยเอามาจาก charity อ่ะ เขาก็ให้จอยเอามาลองก่อนจ้ะที่ร้านมือสองอ่ะว่าจอยก่อนที่จอยจะจ่ายเงินว่าจอยใส่ได้ไหมจอย ชอบไหมอย่างเงี้ยแต่เพราะว่าที่ร้านมันไม่มีห้องลองไงจอยก็ต้องเอามาลองที่บ้านใส่ไม่ได้ก็เอาไปคืนถ้าใส่ได้อย่างเงี้ยก็เอาเงินให้เขาจะ3 ปอนด์อย่างเงี้ยนะนั่นแหละจ้ะทีนี้จอยใส่แล้วจอยรู้สึกว่าจอยมันไม่สวยอ่ะพี่ จอยรู้สึกว่าจอยใส่แล้วมันไม่ได้สวยอ่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่สไตล์จอยอ่ะ จอยก็จะเอาไปคืนเขาแล้วจอยก็ จะไปร้าน ตาก่อนนะร้านแว่นตาก่อน ไปถามเขาว่า จอยจะได้แบบ ตรวจวันนี้หรือตรวจวันไหนอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ เนาะถ้าตรวจวันนี้ไม่ได้ก็คงวันอื่นอะไรเงี้ยจอยก็จะได้เดินเตลิดไปร้านมือสองร้านมือสองเสร็จก็จะไปห้างนะคะทุกคน โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย